หมู่บ้านเก่าแก่นะจ๊ะ ไม่สามารถที่จะเดินรถสวนทางกันได้หมู่บ้านเล็กๆของอิตาลีนะจ๊ะพี่น้อง
Avancé.
อือโอ้โห
Encore, putain, il y en a partout.
โอ้
Oui, c'est fini, c'est la dernière fois que je fais ce système.
ยิ่งไปยิ่งสูงจ้ะพี่น้อง
La dernière fois que je fais l'itinéraire.
มาอิตาลีไม่ต่ำกว่าสิบครั้ง <laughs> แต่ละครั้งถนนบ่ได้คือกันอิ๊ว
Kilomètres, hein.
อ่าฮะ
Monter tout le temps, je sais pas combien il y a d'altitude là.
ลงทาง จ้ะพี่น้อง
Il n'y a plus d'arbres, il n'y a plus rien. Et c'est marqué quoi là?
มาตาม จี พี เอส
C'est marqué quoi là? dix-huit quoi?
This week พี่น้องจ้ะ
dix-huit, c'est tout ce qui a marqué, il n'y a rien d'autre.
อ่าฮะปี๊บอี พ่อพา
Ah ouais, c'est pas la neige.
ลงแล้วอีพ่อ จี พี เอส เด้อพี่น้อง จี พี เอส เด้อพี่น้องป้องไปฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวามือคือฝั่งนี้นะครับอันนี้เป็นเหวนะครับฝั่งนั้นเป็นเหว
Et ça tourne là.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอมปลีอ้าวมาลุ้นนำกันพี่น้องเบิฟเบิฟเบิฟวัววัวคนเลี้ยงวัวครับเลี้ยงวัวครับตอนเนี้ยไหนครับโอ้ยเสื้อ จี พี เอส พี่น้อง จี พี เอส ผีบ้าครับบาทนี้ฟังพุ่นกับภูเขาข้างหน้ากับภูเขาพี่น้องข้างๆกับภูเขาปี๊บเอาเอาเขาให้เรามาเลี้ยงวัวอีพ่อเอ๋ยวัวผ่านหน้าเออไปขึ้นรถด้วยกันไหมไปเที่ยวไปเที่ยวเป็นเอาใดบาทนี่ จี พี เอส เฮ็ดคักพี่น้อง จี พี เอส เมืองนอกก็แสบเหมือนกันเด้อพี่น้องเอ้ยถนนมันขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ
On peut dormir là, on a des tomates à manger, on a des moulas.
โอ้โห
On va voir moula, voir tomates, on s'arrête, on fait le feu.
โอ้ โห
On a fait bien, ça serait dur, il n'y a pas d'auto.
โอ้ย แต่มันไม่มีหลังคา
Ah non, moi, tu vas traverser la route là.
<laughs> ถ้าเราหลง วิ
Ah non, il est rentré dans le trou là, non.
เชลี
Putain, mais elle était bien grasse celle-là, elle était grosse.
อือ อ่าเว้ย
Hein.
มามอต
Ah oui, mais c'est l'été.
อังโอนะเป ล่งนะ
Ah ouais, ben elles sont bien grosses maintenant parce que euh,
โอ้ย
après c'est l'hiver, elles vont, ça, elles vont être dans les trous énormes là, hein.
ตอนนี้เราเห็นรถจอดอยู่ข้างบนแล้วเนาะพี่น้องแต่บ่รู้ว่ามันจะเอาเราไปตรงไหน <laughs> จี พี เอส เอ้ย ถนนก็น้อยน้อยแท้เจ้า แต่ชครัวละบาชดี
Ah, on va pas commencer à descendre de l'autre côté.
อือฮึ เราเริ่มมีความหวังแล้วก็คือเรา เห็นรถ
Tu m'as pas donné à boire.
รถอยู่ตรงนั้น
Moi, la bouteille.
จี พี เอส พามาพีบ้า โอ้ จี พี เอส เฮ็ดคักบาทนี่ ไปทางใดบาทนี่ อันนี้ก็ทางหนึ่ง อันนี้ก็มีทางจ้ะพี่น้อง ฮะ อีซี่ ตรงนี้ความสูงเท่าไหร่ไม่รู้เนาะแต่ว่าที่เรามาน่ะทางนี้จ้ะ คือมันสูงจนมันไม่มี จนมันไม่มีต้นไม้นะพี่น้อง ปื๊ย
Attends, on va faire des... Ah, quand comme il fait beau, c'est beau, hein.
เฮ้ย
C'est pas froid, hein. Bon, il y a trop de vent, mais...
ดีแต่ว่ามันแดดเนาะจ้ะเนาะ มันแดดแล้วก็อากาศดี พวกที่เราเห็นรถก็คือเขาไปเดินเนาะ เขาฝรั่งพวกฝรั่งมันมักเดินนั่นภูเขานะจ๊ะพี่น้อง อืมสิไปทางใดละบาดนี้ สัญญาณโทรศัพท์กับบ่มีจ้า <laughs> พ่อบ้านมาส่องทางจ้ะ ตามพ่อบ้านไปเลยพี่น้อง คือเรามาตาม จี พี เอส นะนะ แล้วทีนี้ไม่รู้ว่ามันตรงไหนเนี่ยลมแรงมากเลย มีรถผ่านหนึ่งคัน <laughs> อีซี่ปาเออ อยู่ดาวอังคาร ฝรั่งบอกเราอยู่ดาวอังคาร รุ่นนะ อากาศก็หน่อยจะแห้งสูงอากาศแห้งหน่อยเฮ้ย
On parle comme ça.
ฝั่งขวามือคือเหวนะจ๊ะเนาะ
On parle comme ça en France. Regarde, ouais, hein, c'est une tournée.
โอ้ไปเต้
Col ici.
เฮ้ย
Non, ça, ça c'est une colle, tu vois. Ça c'est le vrai col, là, tu vois, là, à droite. Hein. C'est ça une colle. C'est bien une colle.
อ่า
Le col, c'est le sommet de la Ça, tu peux faire un movie, parce que ça, tu passes entre les deux montagnes.
อ่า อันนี้เป็นภูเขาสองลูกนะคะเนาะพี่น้อง เขาเขาทั้งกลางเลย มีถนนเข้าตรงกลาง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยโอ้ย
Et hop,
โอ้ย
tu vois, ça c'est le col et on a sauté de l'autre côté.
โอ้ ย อ่า โอเค
Là, c'est plat pour le moment, et après on va descendre.
อันนี้ โอ้ย
Ça m'étonnerait qu'on remonte.
อ่า แต่ว่า parking faire photo ici เนาะ
Ici, tu veux faire photo, t'es un peu plus loin là.
อุ้ย
Hein? Ça y est, t'as fini la movie là, c'est beau.
อ่าจะเป็น movie เนาะ ถ่ายไว้บันทึกความทรงจำเนาะจ้า เพราะว่า จี พี เอส พาเราหลง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปไหนเนาะ
Voilà.
พ่อบ้านจะค่อยๆวิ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 
Là, ça va être beau, là, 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 entre là, la maison, là.
เราไม่รู้ ว่ามันจะไปตรงไหนเนาะ
La maison est au sommet, là. Ça, c'est une chapelle, ça.
โอ้ย
C'est un temple petit.
โอ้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  โอ้ละละ เอาวัตถุละวะเนาะ
Non, non. Pompouille, hein?
โอ้ย มามอสจ้ะพี่น้อง เรามาถึงตรงนี้นะจ๊ะเนาะ อันนี้กี่เมตรสูงจากระดับน้ำทะเล เดี๋ยวดูก่อนพี่น้อง Combien mètres chéri อันนี้ไม่เห็น อันนี้ทางที่มาตะกี้นี่เนาะ จี พี เอส พาหลงจ้ะ แต่ก็คุ้ม วิวเป็นวิวพี่น้อง งามหลายจ้ะ ฮะ
Ouais.
No aller en haut นะ marcher aller en haut นะ อ่า เดี๋ยวให้พ่อบ้าน มีรถอยู่สองคันเนาะจ้ะเนาะคนปิกนิกอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็น เป็นแลนด์มาร์คที่นี่เนาะจ้ะเนาะ สวยมาก ตรงที่เราจอดรถไว้เนาะ พี่น้อง ยิ่งสูงยิ่งหนาว เอ้า ทั้งพุ่นมีอัน โอ้ยฝั่งนั้นก็ขึ้นได้ มีโบสถ์โอ้ยวิโอ้ยอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง ฝั่งนั้นก็มีคน ฝรั่งเขามักมาปิกนิกจ้ะพี่น้อง วิดีโอ สวัสดี
สบายดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืม จี พี เอส พี่บ้าแม่เบียง โอ้ยช่วยหน่อย
Ah, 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 fait beau temps en plus, hein, soleil partout.
เฮ้ย จี พี เอส ตาพาหลงแต่ว่าคุ้มเนาะ จ้ะเนาะพี่น้อง
Il n'y a que des montagnes, chaîne des Alpes, là, des montagnes partout.
อุ้ย อุ้ย มีแต่ มีแต่ภูเขาไม่มีต้นไม้ เพราะว่ามันสูงอยู่ที่ จุดนั้นมันสองพันสี่ร้อยเท่าไหร่ละคอยจำไม่ได้ มาตรงนี้มันขึ้นมาเรื่อยๆ มันต้องอยู่ที่สองพันห้าร้อยเมตรเนาะ สูงจากระดับน้ำทะเลจ้ะพี่น้อง มันก็คุ้มเด้ ใช้ชีวิตให้คุ้มพี่น้อง หากำไรชีวิตให้พอ อันนี้คือเป็นกำไรชีวิตแล้วเนาะ อยู่อิตาลีเนาะจ้ะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ฝั่งนั่นก็มีไอ้ มีวัดเนาะจ้ะเนาะ มีโบสถ์เล็กๆ เขาก็สิมีคนอยู่สองคนสามคนจ้ะ แดดแดดแดด แต่ว่าหนาว <laughs> เพราะว่ามันมันสูงนะจ๊ะเนาะ ระดับมันสูง ระดับมันสูงจากน้ำทะเลเยอะมันก็เลยหนาวนะจ๊ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งพี่น้อง ตรงนั้นบ่อนเอบ่อนจอดรถนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ปุ้ย สองพันห้าร้อยเมตร สูงจากระดับน้ำทะเล เดี๋ยวถ้าเบิ้งว่าข่อยสิไปซอดใช่เนาะจ๊ะ จะไปตกตรงไหนของอิตาลีเนาะจ๊ะ อันนี้อิตาลีแหละพี่น้องแต่ว่า เดี๋ยวขอลงแป๊บหนึ่งอันนี้ โอ้แต่เป็นผู้บ้านข่อยข่อยสิบ่ได้ขึ้นน้ำเขาดอกจ้าพี่น้อง อึ๊บโอ้ยถูกแดดก็ร้อน ร่มก็หนาวลัดลงทางนี้ เราจะลัดลงตรงนี้เลย เป็นไงอะได้นั่งลงบาทนี่อึ๊บมีคนสอบถามเส้นทางพ่อบ้าน ตรงนั้นเขาปิกนิกเนาะ เนี่ยคือฝรั่งพี่น้อง เขามาปิกนิกจ้ะ
Tournez à gauche.
ตรงนี้เป็นสามแยกแล้วครับ เราจะไป ทางไหน
Il marche le téléphone là.
ตัว จี พี เอส เราบอกว่าไปทางซ้ายเนาะจ้ะ แล้วเราไปทางไหนดี
Oh, c'est moche le téléphone là.
โทรศัพท์ก็ไม่มี น่าจะไม่มีขึ้น เอาว่าป้า
Kilomètre.
ถามทางกันแล้วครับพี่น้อง เราไม่รู้เราจะ ไปทางไหนเนาะ
Ah, je passe par Castelmagno? D'accord.
เรามาเลี้ยงวัวนะครับพี่น้อง เรามาเลี้ยงวัวค่ะ
Ah, les bœufs, là.
โอ้มาเลี้ยงควายอีก แล้วนะ
Ils sont sur la route, les bœufs.
ควายควายควายเออกูว่า